คือเป็นคนที่ชอบวง Blackpink อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสีรถที่จะเลือกเนี่ยก็คือจะเป็น body ที่เป็น rose gold ชมพู แล้วก็ตัดด้วยข้างบนที่เป็นดำเงาค่ะก็คือเป็น Blackpink ค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแต่งต่อเป็นพวกเหมือนแบบสติกเกอร์ Blackpink อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อ๋อก็แรงบันดาลใจมาจากแบล็คพิงค์เป็นแฟนคลับของแบล็คพิงค์อยู่แล้ว
ใช่ สุดๆค่ะ
สวยมากๆบอกเลยว่า
อืม
คันนี้สวยมากๆคือชอบไหมคะพี่เข็ม
ค่ะ ชอบมากค่ะแบบยิ่งออกแดดก็คือสีถูกใจเลยค่ะ
ชอบมากเนาะ สวัสดีค่ะพบกับข้าว Suzuki APY นะคะวันนี้ข้าจะมารีวิวคันนี้เลย Swift GL ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 567,000 บาทคันนี้แต่ง wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยค่ะลูกค้าเป็นแบบ สี pink gold เรียบหรูดูแพงมาก สวยมากๆคันนี้ แต่ง wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะคะสี pink gold ตัดสี ดำเงาหลังคาดำเงานั่นเอง ในส่วนของล้อแม็กก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ ซึ่งมันจะเข้ากับตัวรถมากๆเข้ากับสี pink gold มากๆเลย ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะลูกค้า ก็ใส่ของแถม ให้ลูกค้าจะเป็นกันสาดของแท้ครีบฉลามของแท้ คันนี้ลูกค้าจะเห็นว่าไม่ได้ใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันแต่ว่าได้เป็นสปอยเลอร์มาให้เดิมๆคือมันจะเป็นสีดำดำด้านนะคะแต่อันนี้คือทำสีให้ลูกค้าเป็นเรียบร้อยแล้วให้มันเข้ากับหลังคาเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ พร้อมกับติดเซ็นเซอร์ให้ด้วย สำหรับใครอยากแต่งแบบว่าแนวทางแบบนี้ลูกค้าสามารถทักหาข้าวได้นะคะ ที่ข้าวเคยลงรีวิวไว้มีให้ดูเป็นร้อยๆแบบอยากได้แบบไหน capture ภาพมาให้ข้าวได้เลย ยังไม่ได้โชว์ให้ผู้ชมดูเลยก็คือเป็นกล่องสัมภาระท้ายรถนั่นเองเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดู ดึงตรงนี้เลย สามารถเก็บได้3ช่องช่องกลางคือช่องใหญ่ๆไปเลยจ้ะ แบบนี้เลยเวลาปิดก็ ปิดอย่างนี้ดึงมานิดนึงนะคะลูกค้า แล้วก็จะตรงล็อกมันแล้วก็แถมร่มให้ลูกค้าด้วยเป็นของซูซูกิเลยนะคะ อันนี้คือของแถมเพิ่มเติม กล่องสัมภาระท้ายรถก็คนละอย่างกับถาดท้ายนะคะลูกค้าจะแบบไม่เหมือนกันเนาะโอเค อย่างเช่นคันนี้ ก็จะเป็นแบบที่ลูกค้าสะดวกแต่งแบบนี้ เพราะมันทำให้แบบดูแบบหรูดูแพงแบบ สวยผู้หญิงแบบผู้หญิงขับอะไรอย่างนี้ค่ะอ่ะด้านในจะเป็นเบาะหนัง เป็นลายที่ลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็คือเป็นลายแบบที่ลูกค้าแบบ เป็นคน request มาเองเลยว่าขอแบบนี้นะคะน้องข้าวข้าวก็จัดการให้ลูกค้าเลย เบาะก็สามารถเลือกได้ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนมีแบบให้ลูกค้าเป็นร้อยร้อยแบบเช่นกัน เลือกได้สีเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนอันนี้ก็คือเป็นสี สีครีมตัดแบบสีส้มอิฐออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะทำให้แบบเข้ากับตัวรถมากๆเลย อย่างที่เห็นกันคือคันนี้แต่ง แทบทุกคันยกเว้นสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นยังไงลูกค้าเห็นแล้วชอบไหม ถ้าลูกค้าอยากแต่งสีแบบนี้สามารถทักหาข้าวได้เลยมีสีให้เลือกสติกเกอร์ให้เลือกหลายแบบมากๆอย่างเช่นสีนี้ก็ ยังมีอยู่ในสต็อกเยอะเลยหรืออยากได้สีอื่นก็ได้เช่นกันหรืออยากแต่งแบบนี้และอยากแต่ง เพิ่มเติมในส่วนของสเกิร์ตรอบคันหรือจะเป็นล้อแม็กอยากได้แบบลายอื่นอะไรอย่างนี้คือได้หมดเลยนะคะลูกค้า แคปภาพให้ข้าวได้นะคะก็ อยากได้แบบไหนก็คือบอกข้าวได้คือข้าวจัดการให้ได้หมดเลยตามใจลูกค้าเลย นะคะก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรถคันนี้ไปใช้งานนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะค่ะและตอนนี้ก็อยู่กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีพี่ขิมอีกรอบนะคะเป็นเจ้าของรถคันนี้เดี๋ยววันนี้จะมาถามความรู้สึกของพี่ขิมกันว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มีแรงบันดาลใจมาจากไหนทำไมถึงแต่ง
แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่ชอบวง Blackpink อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสีรถที่จะเลือกเนี่ยก็คือจะเป็น body ที่เป็น rose gold ชมพูแล้วก็ตัดด้วยข้างบนที่เป็นดำเงาค่ะก็คือเป็น black pink ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแต่งต่อเป็นพวกเหมือนแบบสติกเกอร์ Blackpink อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อ๋อก็แรงบันดาลใจมาจากแบล็คพิงค์เป็นแฟนคลับข่องแบล๊คพิ้งค์อยู่แล้ว
ใช สุดๆค่ะ
สวยมากๆบอกเลยว่า
อืม
คันนี้สวยมากๆคือชอบไหมคะพี่ขิมชอบมากเนาะ
ค่ะ ชอบมากค่ะแบบยิ่งออกแดดก็คือสีถูกใจเลยค่ะ
ชอบมากนะคะก็ข้าวดูแลพี่ขิมเป็นไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีตอบแชทไวค่ะแล้วก็ถามอะไรก็คือตอบหมดภายใน5 นาทีอะไรเงี้ยค่ะไม่มีกักค่ะ
<laughs> โอเค ก็วันนี้อยากขอบคุณพี่คิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ไว้ใจให้ข้าวดูแลก็ดูแลกันต่อยาวๆเลยเนาะมีปัญหาอะไรก็ทักหาข้าวได้ตลอดเลย
ได้เลยค่ะ
โอเค ก็ อยากจะบอกกับใครที่แบบอยากแต่งประมาณแนวนี้ไหมคะ
ก็ใครที่อยากเป็นสาวกแบล็คพิงก็เลือกสีนี้ได้นะคะเชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเค วันนี้สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
นี่
บ๊ายบาย